สวัสดีค่ะก็ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะ ให้กำลังใจพี่ริดาพี่ใจกันนะคะ ก็มาดูวิธีการทำขนมทองม้วนบ้านเรานะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกขนมทองม้วนนะคะวันนี้พี่ไปฉีดวัคซีนมานะคะนางอย่างเชี่ยวเชี่ยวสิสิเพราะว่าพี่ก็ เป็นลมลงไป ในวัคซีนเลยนะคะเพราะว่าฉีดเข็มที่สามนะคะวันนี้ พี่ฉีดเข็มที่สามนะคะฉีดวัคซีนเข็มที่สามวันนี้ก็หน้ายังเซียวๆหน่อยนะคะเพราะเพิ่งฟื้น เกือบไปสวรรค์อีกแล้วนะคะวันนี้ <laughs> หมอวิ่งกันวุ่นเลยค่ะเพราะว่าหลังจากสิบนาที ก็ล้มลงไปเลยค่ะก็ไม่รู้ตัวก็ ต้องก็คือความดัน อยู่ๆก็ต่ำแล้วก็หายใจไม่ออกแล้วก็อ้วกแล้วก็เป็นเพราะโรคมะเร็งที่พี่ มันเกี่ยวกับโรคมะเร็งเส้นประสาทติดเยื่อหุ้มสมองของพี่นะคะแล้วก็ไปฉีดวัคซีน โควิด แต่ครั้งนี้เขาให้ฉีดเออมาโดน่านะคะเพราะคุณหมอบอกว่า เขาจริงๆแล้วเขาให้เลือกว่าเราจะฉีดอะไรแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่เขาไม่มีโรคประจำตัวก็ฉีดเออ เออ แล้วแต่นะคะบางคนก็ฉีดมาโดน่าแต่เขาจะฉีดเฮาดูสาหมายถึงว่าครึ่งหลอดนะคะถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปสำหรับพี่เป็นโรคมะเร็ง เส้นประสาทคือเคสพิเศษหน่อยเขาก็ให้เต็มหลอดเลยนะคะเขาก็คุณหมอเขาบอกว่าให้ฉีดมาโดน่านะคะ เต็มหลอด พอฉีดเข้าไปสิบนาทีก็ลงเลยค่ะลงตรงนั้นเลยก็ดีที่มีสามีไปฉีดพร้อมพี่ด้วยแล้วก็นั่งห้องเดียวกันก็ ทั้งคุณหมอทั้งอะไรพี่ก็จำอะไรได้ไม่มากนะคะตอนนี้ก็ฟื้นแล้วพอฟื้นแล้วก็เนี่ยค่ะก็มาทำขนมยูนกันนะคะเอ้ยขนมคริสต์มาสกันนะคะ ช่วงคริสต์มาสเราก็ทำขนมทองม้วนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะนะคะก็มีแป้ง แป้งทำขนมทั่วไปนะคะแล้วก็มีแป้งมันนะคะแป้งมันแล้วก็ไข่ ไข่นะคะ แล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวนะคะน้ำตาลเดี๋ยวให้ดูนะคะแล้วก็ผงวานิลา นี่คือผงแบบวานิลากลิ่นวานิลานะคะแล้วก็พี่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือผงคาเดมุแม่นะคะหมายถึงว่าเป็นผงที่มันหอมๆหน่อยนึงมันเป็น เออพี่เรียกไม่ถูกเดี๋ยวพี่จะให้ดูคลิปสองนะคะ พี่พี่จะให้ดูคลิปสองนะ คลิปที่สองนะเพราะว่าขนมนี้เขาทำกันช่วงคริสต์มาสนะคะก่อนคริสต์มาส วันนี้ก็มีพี่สาวมาช่วยทอดนะคะเพราะว่าพี่ดีนะคะมีพี่สาวมาช่วยทอด <laughs> มันมีเครื่องทอดนะคะ แล้วก็เครื่องม้วนมันเหมือนคล้ายๆขนมทองม้วนบ้านเราอะ ก็พอฟื้นขึ้นมาก็เห็นไหมคะนี่หาเรื่องทำเลย คนเราก็สู้ชีวิตกันไปเนาะ ทำไงก็ทำไปค่ะ ก็มี เดี๋ยวนะคะ ต้องมีเครื่องตวงด้วย เพราะสมองพี่เบลอเบลอยาอยู่ค่ะตอนนี้ โดนทั้งเข็มแทงเข้าไปเพื่อไม่ให้เพื่อให้หัวใจมันเต้นนะคะ หัวใจมันหยุดเต้นไปแล้วตะกี้ ฟื้นแล้วค่ะ ยมพบาลยังไม่ต้องการ เอ้ย เทวดายังไม่ต้องการค่ะยังต้องกลับมาอีก <laughs> เทวดายังไม่ต้องการค่ะ ไม่รู้เทวดาหรือยมพบาลหรือว่ายมทูต <laughs> ยังไม่ต้องการให้ไป กลับมา ก็มี ก็ทำไปที พี่ต้องพี่จะทำ double หน่อยนะคะ ก็มีไข่หกลูก ถ้าเป็นสูตรของยุโรปจริงๆนะคะ ก็มีไข่หกลูกนะคะ เออแป้งสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็มีเออ เนยนะคะ เนย เนยนี่พี่มีไว้แล้วนะคะเนยแบบนี้ไปเลย บาสเต็กมาการีน เอาแบบนี้เลยค่ะเนยนะคะ แต่พี่ใช้แบรมมี่นะคะ โอ้ย พี่ใช้เนยยี่ห้อนี้นะคะทำขนม เนยนี้มันจะหอมกว่า แล้วก็มันมีความเค็มหน่อยนึงนะอย่าใส่เยอะนะคะ แต่ใส่ตามที่เขาบอกไว้นะคะ ก็เนยก็สองร้อยห้าสิบกรัม นะคะ สองร้อยห้าสิบกรัมเราก็ละลายเนยไปก่อนเนาะ เพราะเนยนี้มันแข็งนะคะพี่ต้องละลายก่อน ละลายเอาใน เออ แล้วแต่นะคะบางคนก็ละลายที่ เดี๋ยวพี่จะ ละลายในเออใน พี่จะละลายในเออไมโครเวฟก็ได้นะคะ ก็ไข่ก็ตีลงไปเลยค่ะหกลูกนะคะ แต่พี่จะใช้สิบสองลูกเพราะพี่ทำสองสามร้อยอันนะคะ ทำแจกเขาค่ะช่วงคริสต์มาส เดี๋ยวมาต่อกันคลิปสองนะคะ ว่ามันจะออกมายังไง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต่อกันคลิปสองนะคะ